จ้ะ ดาวตัดแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ มาเปิดครัวมินิมอลอีกแล้ว นี่จ้ะ ดาวตัดแบ่งครึ่งแล้วนะ มาทอดในห้องเก็บของ นี่อันนี้ยาวไม่ได้ตัด เธอจะงอหรือเปล่า นี่ ไหน มันก็อ่อนแล้วมันก็งอ ไอตัวนี้ไม่ได้ตัด เราไปตำส้มมาแล้ว แล้วก็นี่ปลาทอดเสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองประโอนนะจ๊ะ วันนี้ Daow-la-or พามากินส้มตำจ้า ส้มตำลาวเนาะ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้ง มีขนมจีนจ้า แล้วก็นี่จ้า ที่เด็ดผักไอปลาขี้โกะเนาะนี่ ใช่ไหม เขาเรียกปลาขี้กด ปลาหัวกุดเนาะ นี่ โอ้หี โอ้ ขอโทษค่ะ <laughs> กรอบทาน วันนี้มากินนอกบ้านนะ มันก็เย็นๆแหละ เราก็เลยเอานี่มาปิดหู เพราะว่าเราไม่ชอบให้หูเย็นนะ กินมือเด้อ มันเข้ากัน ดาวมาทอดที่ครัวมินิมอลนะ เพิ่งแต่เลิกงานมาก็เลยมาทอดกิน วันนี้เลิกงานเร็วบ่าย 3 กุ้งแห้ง ปูแห้ง อร่อยมาก ทอดกรอบๆนะ ใหญ่ๆเลย เมื่อกี้คือไม่เย็น ตอนนี้เริ่มเย็นมือแล้ว <laughs> ได้ผักกะหล่ำมาแกล้ม กะหล่ำซัมเมอร์ ดาวเพิ่งเลิกงานจากงานดูแลผู้ป่วยนะทุกคน พรุ่งนี้ไปทำงานร้านไทย วันนี้ไปทำงานดูแลผู้ป่วย อร่อย กรอบๆ เลย ข้างหน้าดาวนี่เป็นทะเลนะ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย กระเทียมไม่แตก พี่ชายเหม็นปากแน่งานนี้ <laughs> ไปละจ้า เดี๋ยวคลิปจะยาว บ๊ายบาย